เดนมาร์กเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่แถบสแกนดิเนเวีย ซึ่งแน่นอนในหนึ่งประเทศก็จะต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสีย วันนี้เรามาทำความรู้จักกับประเทศเดนมาร์กให้มากขึ้น เริ่มแรกเราจะไปรู้จักกับข้อดีของประเทศกันก่อน ความเหลื่อมล้ำทางด้านสิทธิจะมีน้อย เพราะว่ารัฐบาลได้จัดสวัสดิการให้ประชาชนได้อย่างทั่วถึง เช่นการรักษาพยาบาล คนเดนมาร์กหรือคนที่มาจากประเทศอื่น สามารถที่จะเข้ารับการรักษาฟรี ทุกคนจะมีแพทย์ประจำตัว เมื่อมีความเจ็บป่วยเราก็ไปรักษากับแพทย์ของเรา แต่ถ้าเกินขีดความสามารถที่จะต้องใช้การรักษาโดยแพทย์เฉพาะทาง แพทย์ประจำตัวเราก็จะส่งตัวเราต่ออีกครั้งหนึ่ง ที่บอกว่าฟรีนี่ไม่ได้รวมถึงยาและก็พวกทันตกรรมต่างๆ การศึกษารัฐบาลจัดการศึกษาให้ฟรีจนถึงระดับมหาวิทยาลัย และเด็กแรกเกิดก็จะมีเงินเดือน ค่าเลี้ยงดูให้ไปจนถึงอายุ 18 ปี และหลังจาก 18 ปีถ้ายังมีการเรียนอยู่ ก็จะมีเงินเดือนให้ก็คือเงิน SU ผู้หญิงสามารถที่จะลาคลอดได้ 1 ปี และถ้าเราตกงานรัฐบาลจะมีค่าเลี้ยงดูให้ประมาณ 2 ปี และที่นี่ยังมีสหภาพแรงงานที่เขามีความเข้มแข็งในการต่อรองกับนายจ้างได้เป็นอย่างดีด้วย ในเรื่องภาษาทุกคนรู้ดีว่าประเทศที่ใช้ภาษาที่ 3 จะมีปัญหาก็คือภาษาอังกฤษส่วนมากคนจะไม่ค่อยพูดกัน แต่ประเทศเดนมาร์กคนส่วนมากจะพูดภาษาอังกฤษได้เก่ง ซึ่งมันจะมีผลดีเมื่อเราย้ายมาอยู่ใหม่ๆ เรายังไม่สามารถจะพูดภาษาเดนิสได้ เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้อย่างสบายๆ หลังจากเกษียณอายุการทำงานแล้ว รัฐบาลจ่ายเงินเกษียณให้ทุกเดือน มลภาวะทางอากาศและสิ่งแวดล้อมจะมีน้อย เพราะว่าประชาชนทุกคนให้ความสำคัญในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ทำให้ประเทศเดนมาร์กยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่มาก รู้จักกับข้อดีของประเทศแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับข้อเสียของประเทศกันบ้าง ข้อเสียข้อแรกคือ ค่าครองชีพที่สูง ค่าอุปโภคบริโภคต่างๆ ซึ่งจะต้องจ่ายในอัตราที่สูง รวมไปถึงภาษีที่ต้องจ่ายให้รัฐบาล 38-50% แต่ก็คุ้มกับสิ่งที่ได้กลับคืนมา ไม่ว่าจะในรูปแบบรัฐสวัสดิการหรือค่ารักษาพยาบาลต่างๆ ซึ่งประชาชนคนเดนมาร์กทุกคนยินดีที่จะจ่ายภาษี เพราะถือว่านั่นเป็นหน้าที่ ภาษาเดนิสเป็นภาษาที่เรียนรู้ยาก ซึ่งต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะได้พูดได้คล่องเขียนอ่านได้ และเมื่อเราออกนอกประเทศเดนมาร์กไปประเทศอื่น เราจะเห็นว่าภาษาเดนิสผู้คนจะใช้น้อยมาก ด้วยสภาพอากาศของประเทศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีทำให้คนที่มาจากประเทศอบอุ่นอย่างเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพ เราจะต้องรู้จักวิธีการปรับตัวและการดูแลปกป้องไม่ให้เราเจ็บป่วย สังคมที่มีความเป็นส่วนตัวสูงทำให้คนเดนมาร์กจะไม่นิยมผูกมิตรหรือจะมีเพื่อนที่เป็นคนต่างชาติสักเท่าไหร่